ดูครับบรรยากาศนะครับ ของนาที่เพิ่ง จะตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะดูครับเนี่ยฮะ ดูนกครับ สวยมากเลยครับ สุดยอดไหมครับเออ นี่คือบรรยากาศ อู้นะครับ แต่ดูด้วยตาสายตาเปล่าเนี่ยโอ้เต็มไปหมดครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนู่นนะฮะดูดูไกลๆนู่นดูเป็นไงครับ อ่าโอ้โห สุดๆครับ พ่อแม่พี่น้องอันนี้คือนาลุงพันธ์ครับยี่สิบหกไร่ครับ ตีเรียบร้อย อ่า นกกระยางขาวนะครับก็มาชุมนุมกันในในที่นา สวยงามครับผม เป็นไงพ่อแม่พี่น้อง เยอะมากครับ อ่าอันนี้คือรถตีครับเนี่ยกำลังขึ้นนะ สองคัน นะฮะ อ่าเนี่ยครับ เป็นรถตีนตะขาบนะครับขอบคุณมากนะครับพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกดติดตาม ลุงพันธ์บ้านสวนด้วยครับ